ลงใต้ไปนะคะจะพาไปดูความสำเร็จของชาวสวนยางที่ภาคใต้นะคะโดยการยางแห่งประเทศไทยที่เขตภาคใต้ตอนล่างนะคะก็ไปช่วยเหลือชาวสวนยางในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาที่สามารถสร้างรายได้เสริมด้วยการใช้พื้นที่ว่างในสวนยางพาราเพาะเห็ดเพิ่มค่ะทำให้มีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้นเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานของคุณกนกนวลอินสมภักษรค่ะ
อภิเชษฐ์นวลขวัญเกษตรกรชาวสวนยางพาราในตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเปลี่ยนพื้นที่ว่างในสวนยางพาราตามคำแนะนำของการยางแห่งประเทศไทยสาขารัตภูมิสร้างรายได้เพิ่มด้วยการเพาะเห็ด จากโรงเรือนขนาดเล็กๆเมื่อหลายปีก่อนปัจจุบันกลายเป็นโรงเรือนมาตรฐานขนาดใหญ่ สี่คูณยี่สิบ เมตรจำนวน สิบ โรงเรือนแทรกอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นยางพาราอายุ สิบห้า ปีในพื้นที่ สี่ ไร่ซึ่งกำลังให้ผลผลิตทั้งเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้าและเห็ดนางรมสร้างรายได้มากกว่าการกรีดยางพาราขายน้ำยางสดที่เคยมีรายได้ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือนมาเป็น ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน
รายได้จากเห็ดก็โอเคครับมันเป็นรายได้ที่ว่าเราสามารถ บังคับได้ครับเดือนนี้เราจะทำน้อยทำมากก็แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าต้องดูสภาพอากาศว่าเขาให้ผลผลิตน้อยมากมันขึ้นอยู่กับอากาศด้วยคืออยากอยากให้อยากให้เกษตรกรชาวสวนยางมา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 ดูตรงนี้นิดนึงครับว่าการมีอาชีพเสริมมันก็เพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งให้กับให้กับเรานะครับชาวสวนยาง
สวนยางพาราแห่งนี้ยังมีการผลิตก้อนเชื้อเห็ดทั้งใช้สำหรับเพาะเองภายในโรงเรือนของสวนยางและส่งต่อให้กับลูกฟาร์มหรือเกษตรกรที่สนใจเช่นในวันนี้ทำก้อนเชื้อเห็ดนางรมใช้ขี้เลื่อยไม้ยางเก่าผสมกับขี้เลื่อยไม้ยางใหม่ในอัตราส่วน สามสิบต่อเจ็ดสิบ กิโลกรัมลำละเอียด ห้า กิโลกรัมปูนขาว หนึ่ง กิโลกรัมคลุกเคล้ากับน้ำที่ผสมดีเกลือ สอง ขีดจนได้ความชื้นที่เหมาะสมก่อนนำไปอัดก้อนนึ่งฆ่าเชื้อ ห้า ชั่วโมงทิ้งไว้ให้ก้อนเห็ดเย็นแล้วจึงหยอดเชื้อรดน้ำดูแลต่อไปอีกราว ห้า สัปดาห์ก็สามารถเก็บผลผลิตได้
กำลังการผลิตก็จากเดือนละ หนึ่งหมื่น ก้อนก็ตอนนี้ก็ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ก้อนต่อเดือนครับ ตอนนี้ผมก็ยังมี ชาวสวนยางที่ว่า ต้องการอาชีพเสริมนะครับต้องการอาชีพเสริมผมก็มีลูกฟาร์มครับรับก้อนจากผมไปผมก็รับซื้อดอกคืนครับเสร็จจากการที่ว่าเขากรีดยางนะครับก็ได้มาทำเห็ดเพาะเห็ดในโรงเรือนแล้วก็มาส่งผมก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
ก้อนเชื้อเห็ดหมดอายุที่เคยเป็นขยะเหลือทิ้งในวันนี้เจ้าหน้าที่จากการยางแห่งประเทศไทยซึ่งทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพารายังได้แนะนำให้นำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ด้วยการทำปุ๋ยหมักชีวภาพบดผสมกับมูลสัตว์พอดหนึ่งกากน้ำตาลและน้ำหมักทิ้งไว้ สี่สิบห้า วันได้ปุ๋ยชีวภาพคุณภาพดีช่วยลดปริมาณขยะลดรายจ่ายค่าปุ๋ยและเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายปุ๋ยได้อีกช่องทางหนึ่งด้วย
เศษเหลือจาก จากการเพาะเห็ดเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำปุ๋ยนะครับพอทำปุ๋ยเสร็จเนี่ยเราสามารถใช้ในสวนเราเองได้ ถ้าเหลืออีกนั้นเราสามารถจำหน่ายได้นะครับในสวนยางเราในพื้นที่ว่างนี้เราสามารถทำประโยชน์ได้เยอะนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยพื้นที่ว่างไว้เปล่าๆไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์ประมง หรือจะเหมือนกับที่นี่คือเพาะเห็ดเนี่ย นะครับ ท่านอยากมีความรู้ต่างๆนี้ติดต่อที่สำนักงานเพราะตอนนี้เรามีการโครงการอบรมหลายๆตัวให้ให้กับพี่น้อง
ปัจจุบันสวนยางพาราของอภิเชษฐ์นวลขวัญ นอกจากจะมีรายได้ที่มั่นคงจากการใช้พื้นที่ว่างภายในสวนยางพาราเพาะเห็ดแล้ว ที่นี่ยังสามารถจ้างแรงงาน สร้างอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรที่สนใจ เกิดการรวมกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรเพาะเห็ดที่มีกำลังการผลิตกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อวัน และกำลังเตรียมที่จะขอรับการสนับสนุนเงินทุนตามพรบการยางแห่งประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อต่อยอดไปสู่การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดด้วยความหวังให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่าง จะเร่งผลักดันให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกร และชาวสวนยางพาราต่อไปในอนาคต กนกนวลอินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน